เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Age of Civilization หรือ Age of History นะครับ ก็ part นี้เราจะมาตีเขมรเพื่อที่จะรวบรวมกรุงรัตนโกสินทร์กันเลยนะครับ โอ้ยังเลย หาปองอันนี้10นี่ก็10นี่5เอาอะไรอีกดี เอาละมันถึงเวลาของสงครามแล้วครับเขมรนี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ โอ้ยโอเคครับ เมื่อกี้เล่นเซฟใหม่นะเขมรมันสู้เราไม่ได้หรอกละบุกเข้าไปเลยฮะมันไม่มีทหารเลยเหรอเชี่ยเอาละอาณาจักรรัตนโกสินทร์ของเราก็น่าจะเอาละนะทำไมฟอร์มไม่ได้อ๋อเอาละเรียบร้อย ฟอร์มเป็นสยามได้ด้วยเอาละครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย